สวัสดีค่ะ <laughs> มองมุมมุมนี้เนาะจ้ะเนาะสามทุ่มสิบนาที เดี๋ยวจูนขอบอกแฟนคลับก่อนนะค่ะ คนฝรั่งเพิ่นอยากรู้ Now is uh, nine p m ten minutes Thailand time ค่ะ มาค่ะมื้อนี้จูน <laughs> จูนอยากกินค่ะ เป็นซุกี้เนาะค่ะเนาะ เป็นซุกี้แล้วก็จูนอยากห่อน้ำจิ้มซัมจัง นี่ค่ะ ผักสลัด เห็ด แล้วก็นี่ค่ะ ผักกวางตุ้งที่มันเหลือ จูนเอาใส่ในนี่ไปบ้างแล้วค่ะ กับกับเห็ดค่ะ จูนก็ใส่มาม่าค่ะ เป็นเอ่อแล้วก็ใส่ไอ้พันท้ายลงไปช้อนหนึ่ง เป็นน้ำซุปมาม่าค่ะ น้ำจิ้มซันซอสค่ะพริกกะเหรี่ยงจูนมักยี่ห้อนี้ มาค่ะ Today I'm eating suki hot pot ต้มยำซุป hot pot and some pork wrap. This is the I have marinade pork. ไอ้นี่จูนใช้ pork belly ค่ะ ไอ้นั่น มาค่ะ มากินค่ะ เอาผักต้มลงไปเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปก็เอานี่แหละค่ะ ลง หมู โอ้ตายแล้วลืมเอากรรไกรมา จูนบ่อยากเคิกแล้วค่ะ แม้มาสินใหญ่แถนางงาม มาค่ะมา อยากกินแบบนี้ค่ะมื้อนี้ อยากกินเป็นน้ำซุปต้มยำค่ะ โอ้ยแม่ ตอนใหญ่จริงๆ มันหยุดบ่ได้ค่ะวิดีโอ เพราะว่าจูนใส่วิดีโอจากกล้อง กล้องโทรศัพท์เลยค่ะบ่ได้ใส่ในแอป จูนสิเอาลงก่อนแล้วจูนสิบ่ให้มันมาเคียงจูนค่ะ จูนสิเอาไปไว้ไกลๆก่อน เอาลงซ้ำที่เจ้าของสิกินก่อนค่ะ นี่ค่ะ หมูสามชั้น เอาวางไว้นี่ก่อน ให้เห็นมุมนี่เนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มากินกับจูน อ่าค่ะ นี่หม้อค่ะ ที่จูน จูนเคยเฮ็ดรีวิวไปก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละหม้อ หม้อที่จูนซื้อมา จากอินโดค่ะ นี่ ถาดซึ้งนึ่งค่ะ ดีค่ะ สะดวก อันน้อยๆนำ จูนเอาวางใส่ถาดพลาสติก เอ้ย ถาดสแตนเลส มาค่ะ อืม <laughs> ขออนุญาตเคิร์กค่ะ เอากรรไกรก่อน กรรไกรอยู่ไสล่ะ มันตอนใหญ่โพดจ้ะพี่น้อง <laughs> ตอนใหญ่คักเว้ย เอาไข่ ไข่หนึ่งฟอง มาเด้อค่ะ มากินมื้อนี้กินแบบนี้ โอ้ย น้ำซุปจูนจูนบอกให้เลย โอ้ย ต้มยำค่ะ ต้มยำกุ้ง ใส่พันท้ายซ้อนบักใหญ่เลยค่ะ พันท้าย ต้มยำพันท้ายยังไม่สุกนางงาม เดี๋ยวสิเป็นปอบ ทู่ค่ะ ทู่ นี่ทำกินเหมือนคนในนี่เลยค่ะ ส่วนนี้จูนสิห่อ จักหน่อยสิเอานี่ลง เมนู เมนูนี่กินแบบจังซี่ล่ะค่ะ มันยังแซ่บ เดี๋ยวจูนหยิบผักก่อน เอ้ย เอ้ย มาเด้อ พระเจ้าจอด ไม่มีอะไรจะแซ่บไปกว่านี้แหละ มาค่ะ มากินกันค่ะ มากินกัน เมืองกันยังสี่แล้วนะจ้าเนาะ แบบนี้ก็มีอรรถรสด้วยค่ะ เพราะว่าเฮาอั่น เฮ็ดไปนำกินไปนำค่ะ มีอรรถรสดีค่ะ หมูสามชั้น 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 อืม จูนใส่บักพริกลงไปนำค่ะ ส่วนสิได้กินพี่น้องจ๋า เมืองกันไปแบบนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ อ่ะ เอาไว้ก่อน นี่ มาค่ะ จะห่อค่ะ คอสสลัดค่ะ ต้นหอม โอ้ย ลืมแตงกวา มีดนางงาม แตงกวา มีอันนี้อยู่ด้วยจ้ะ แล้วก็กระเทียม เอ็นยังก็ หอมขาวค่ะ แต่ว่าจุนบ่กินมื้อนี้ เพราะว่าจุนอยากกินต้นหอมจุนให้หมดค่ะ หมักพริกสด เขียวรึมรึม มากิน หมักพริกจุนสิกัดเอาค่ะ ขึ้นช่าย ใบตั้งโอค่ะ ของโปรดอีกคือเก่าแหละ อืม มา มาห่อกัน อืม อืม ใส่ไข่หนึ่งฟอง อืม อืม น้ำต้มยำแบบ สุดยอด จูนจะเอาใส่ซอสค่ะ สุกี้ซอส นี่เลย ดู มาจ้ามากินน้ำกัน ต้นหอม กระเทียม แตงกวา หมู ซัมจัง ซอสเกาหลี ของหมัก อ่ำ อืม ใบขึ้นช่าย มันมักหอยค่ะ อันนี้ผัก หมูสามชั้น ขึ้นช่ายตามไป ต้นหอม แตงกวา บ่ได้ซอยไว้ นางงามลืมข้าวค่ะ อืม เมนูนี้จูนรู้เลยใครๆก็ชอบ ยิ่งอยู่เมืองนอก ได้สด คือห่อนยังแสบจ้ะ Red Oak ค่ะ Red Oak สลัด มา มากินกัน ให้แซ่บๆ กระเทียม ต้นหอม ยัดมันเข้าไปปะที่นี่ <laughs> อืม น่าฮักเนาะจ้ะ ขึ้นช่าย เซลเลอรี่ อืม ตักน้ำซุปก่อนค่ะ มาม่าต้มยำ ใส่เข้าไป กระเทียม อืม อืม ไข่จูนสุกอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้ อืม เมนูนี้แซ่บอีหลีจ้ะ อืม แฟนคลับถามว่าอยู่เมืองไทยมีบ่บ่มีจ้ะ อันนี้มัน made in อินโดนีเซียค่ะ บ่มีเลย ต้องไปหาอันยี่ห้อใหม่ค่ะ เพื่อมันมี อืม เออน้ำซุปจูนสุดยอด เนี่ยเส้นมาม่าจูนมักเส้นมาม่าของไทยเฮาค่ะ แต่ว่าพี่สาว <coughs> จูนบอกว่าเส้นมาม่าอินโดที่จูนซื้อเมีย เล่าว่าแซ่บค่ะ เหนียวดีแล้วว่ะ บ่อืดน้ำแล้วว่ะ ตัดหมูกันค่ะ เส้นใหญ่โพดโอ้ยตัวตอนใหญ่โพด มาค่ะมา อืม ถ้วยเซรามิกญี่ปุ่นค่ะ ใส่สดได้ หมักพริก เหรอ หม้อไฟเนาะมันก็เออมาหม้อไฟเหรอคะ เนี่ย ไข่ขึ้นมาแล้วค่ะ ตัดเนื้อหมูก่อน หมักพริกหมักพริก หมักพริกสดหมักพริกสดเอาใส่เป็นลูกโดดค่ะ อืม อืม ไข่หนึ่งฟอง อืม ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน อืม ไข่แดง ว้าว ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อเมนูนี่แซ่บคักแซ่บแน่ <laughs> อืม ห่อหมูก่อน กระเทียม อืม สวย สดดีมาก อืม เส้นหมดแล้วจ้ะ ตักผักขึ้นก่อน แซ่บ น้ำซุปสุดยอดเลยจ้ะน้ำซุป ทู่ค่ะร้อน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  กระเทียม ต้นหอม โอ้ย ขึ้นช่ายสด จุนมากกินจ้ะ <laughs> ไปยังมาเนาะจ้ะเนาะ เขาเฮ็ดหยังกินเขาก็ เฮ็ดที่เฮามัก พอเฮ็ดที่เฮามักเขาก็กินแซ่บค่ะ ขึ้นช่าย อืม กินแซ่บกินนัวหลายลืมมองเวลา ยี่สิบสี่นาทีเหรอจ้ะ มาคำสุดท้ายมากินแซ่บนำกันจ้ะมา อืมบักพริกดิบเนี่ย บักพริกสดสีเขียวค่ะลูกโดดเขียว อืมคือตักบ่ขึ้นเนาะนางงาม อืม มาจากพี่น้อง น้ำต้มยำอร่อยมาก เข้มข้น อืม นางงามเจ้าคือบ่เบรก โดนแล้วเด้ แล้วจุนสิเบรกจ้ะ เดี๋ยวจูนขอลาไปก่อนเด้อจ้า คลิปนี้โดนค่ะ เพราะมันกินเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ อืม ไปแล้วจ้า แล้วสินั่งซัดต่อค่ะ